สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมว่าจะไม่ทำ EP นี้ก็รู้สึกจะไม่ได้ซะแล้วนะครับเพราะอะไรนะครับเอาเราจะปล่อยให้คนรักชาติเนี่ยนะครับเพื่อนออกมายืนโดดเดี่ยวลำพังโดยที่ถูกไอ้พวกคนที่คลั่งนักการเมืองด่าฟรีๆเนี่ยบอกตรงๆนะครับรู้สึกไม่เหมาะสมนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ส่วนตัวนะครับแอดมึนแล้วก็คนรักชาติที่เป็น FC ทั้งหมดต้องกราบขอบพระคุณท่านเรวัชกลิ่นเกษรมากๆเลยนะครับเพราะการทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งของท่านเรวัชเนี่ยนะครับเพื่อนๆได้สร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับประชาชนนะครับมากโขเลยครับเพื่อนๆเพราะอะไรก็คนไทยเขาหวาดระแวงนะครับว่ามีข่าวลงข่าวลือว่าท่านแม่ทัพอาจจะถูกปลดอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเป็นข่าวโคมลอยหรือการโยนหินถามทางหรือนะครับความพยายามนะครับในการสร้างอำนาจต่อรองของนักการเมืองนะครับประชาชนคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินนะครับ เกือบทั้งหมดเขาไม่ค่อยไว้ใจพฤติกรรมการทำงานของนักการเมืองครับเพื่อนๆดังนั้นความรู้ที่ท่านเรวัชกลิ่นเกษรนำมาบอกประชาชนเนี่ยก็เป็นความรู้ที่ท่านเนี่ยเคยทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนคนไทยในฐานะข้าราชการเจ้าหน้าที่ตำรวจใหญ่นะครับที่บอกตรงๆว่าตรงฉินมากครับเพื่อนๆเพราะส่วนตัวนะครับ ไม่สงสัยในความรักชาติของท่านเลยท่านออกมาฟาดก็ฟาดมันตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆทั้งที่จริงๆแล้วท่านจะหลีกเลี่ยงด้วยการไม่ตอบคำถามที่ประชาชนสอบถามมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองก็ได้นะครับเพื่อนแต่ท่านก็เลือกจะให้ความรู้กับประชาชนตามประสบการณ์และความสามารถของท่านที่สะสมมาทำให้คนไทยนะครับโล่งอกนะครับโอ้โหเบาใจได้เยอะเลยครับเพื่อนๆแต่กลับมีอดีตดารานะครับคลั่งนักการเมืองใช้สื่อโซเชียลที่มีอยู่ของตัวเองเนี่ยนะครับออกมาบูลลี่ด้อยค่านะครับว่าท่านเรวัชให้มันเสียหายเนี่ยบอกตรงๆส่วนตัวต้องกราบขอบพระคุณคุณอาเรวัชมากๆเลยนะครับที่ประกาศว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาดูหมิ่นนะครับ <laughs> โอ้ตายไล่งามไส้สุดท้ายอดีตดาราท่านนั้นต้องออกมานั่งกราบขอโทษแล้วก็พูดลิ้นลวนว่าเป็นภาพรวมแต่จากที่แอดมึนนะครับไปส่องดูนะครับเพื่อนๆโอ้โหคุณนี่ด่าเขาเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆทำไมไม่รู้เหรอครับว่าเขาให้ความรู้กับประชาชนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยออกมาปกป้องผลประโยชน์ของนักการเมืองครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่านักการเมืองไม่ใช่ประชาธิปไตยครับอาสามารับใช้ประชาชนไม่ได้อาสามาขายชาตินะครับเพื่อน ดังนั้นนะครับประชาชนต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับเพื่อนๆเพราะระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับก็คือสื่อมวลชนและประชาชนและก็คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยต้องตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองเขาถึงเรียกระบอบประชาธิปไตยนะครับไม่ใช่มาโอ้โหตายแล้วไอ้งามไส้ออกมานั่งเชียร์นั่งอวยนักการเมืองคุณรู้หรือไม่ว่าทำไมคุณถึงต้องออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่งอวยนั่งเชียร์นักการเมืองแต่กลับไม่มีงานจ้างอย่างการแสดงหรือละครนะครับส่วนตัวเนี่ยเป็น FC เพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าท่านนี้นะครับดาราเก่าคนนี้นะครับเพื่อนๆจะตีบทแตกนะครับในการแสดงเนี่ยบอกตรงๆนะรู้สึกประทับใจมากแต่ไม่คิดว่านะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับจะมาหลงไหลฝักใฝ่นักการเมืองครับเพื่อนๆถ้าหากเขามีต่อมเอ๊ะสักนิดหนึ่งเขาอาจจะไม่ฝักใฝ่นักการเมืองก็ได้นะครับเขาน่าจะเอะใจว่าทำไมเขาถึงไม่มีงานละครหรืองานแสดงนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาก็นักการเมืองเนี่ยมันออกกฎหมายให้ประเทศชาติเสียเปรียบจนประชาชนคนไทยไม่มีกำลังซื้อครับเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่นนะครับประชาชนคนไทยต้องจ่ายค่าราคาพลังงานที่ค่อนข้างแพงครับเพื่อนๆและ2ก็คือปล่อยปละละเลยให้แรงงานต่างด้าวอพยพแห่กันเข้ามานะครับเพื่อนแย่งค้าขายนะครับแย่งการแย่งงานนะครับเพื่อนทำให้เงินของเราในประเทศเนี่ยไหลออกไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันคือองค์กรการคอร์รัปชันที่ใหญ่ที่สุดระดับประเทศเลยครับเพื่อนๆทำลายทั้งเศรษฐกิจนะครับล้างผลาญทั้งงบประมาณภาษีครับเพื่อนๆแถมยังมีข้อบทกฎหมายนะครับอนุญาตให้ฟอกสัญชาติได้ยกตัวอย่างเรียนจบปริญญาตรีมีสิทธิ์ในการร้องขอสัญชาติไทยดาราไทยก็จึงตกงานไงครับเพราะมีลูกหลานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์และเข้ามาเป็นดารานะครับที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับเพื่อน <laughs> ตายแล้วไอ้งามไส้ในอนาคตประเทศไทยจะมีนักการเมืองเชื้อสายต่างด้าวพม่าลาวกาเหม <laughs> หนักเลยกูคราวนี้ส่วนตัวนะครับไม่ได้มโนมนึกลอยๆกรณีที่ดาราไทยตกการตกงานครับคุณต้องย้อนไปดูในอดีตครับเรามีหลักฐานชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นป๋าต๊อกหรือสรพงษ์ชาตรีหรือใครก็ช่างนะครับเพื่อนๆที่เคยเป็นดารารุ่นใหญ่เนี่ยนะครับเพื่อนไม่ว่าคุณจะเป็นพระเอกหรือพระรองนะครับคุณก็จะมีงานทำจนวาระสุดท้ายครับเพื่อนซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นค่าแรงก็ไม่ได้แพงเท่ากับทุกวันนี้ครับเพื่อนแต่ดาราทุกท่านก็ได้รับแรงสนับสนุน จากกองเชียร์จาก FC จากประชาชนคนไทยนะครับอย่างต่อเนื่องครับเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะมันไม่มีต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพนะครับคนไทยก็มีกำลังซื้อแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะครับต่างด้าวเนี่ยเข้ามาอยู่กันล้นบ้านล้นเมืองแถมทำผิดกฎหมายแย่งค้าแย่งขายแย่งอาชีพสงวนของคนไทยนะครับพอฟอกสัญชาติกันสำเร็จได้เนี่ยนะครับก็เข้ามาแย่งการแย่งงานที่อ้างว่าสงวนนะเอาไว้ให้คนไทยสรุปลูกหลานต่างด้าวทำได้หมดครับเพื่อนๆรวมไปถึงเป็นดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันถึงวุ่นวายปั่นป่วนมีดาราเลือกข้างเลือกฝ่ายแบบทุกวันนี้ครับเพื่อนๆฝักใฝ่นักการเมืองโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนมีชื่อเสียงเนี่ยถ้าไม่ได้รักชาติรักแผ่นดินหรือภูมิใจในความเป็นไทยเนี่ยต้องวางตัวเป็นกลางนะครับไม่ใช่โยกย้ายโอนอ่อนผ่อนปรนนะครับไปตามกระแสเชียร์นักการเมืองครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่าคนที่มีชื่อเสียงพอคุณไปชี้นำแบบนี้ประชาชนก็เข้าใจผิดนักการเมืองก็สบายเลยครับคิดจะโกงบ้านกินเมืองอย่างไรก็ได้ส่วนตัวจึงไม่แปลกใจนะครับไอช่องทางธรรมชาติที่อยู่ข้างประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันเรื่องพรมแดนเนี่ยมันถึงได้รับการใช้งานอยู่เรื่อยๆนะ <laughs> โอ้ตายเลยงามไส้ต้องบอกก่อนนะครับว่านักการเมืองเนี่ยมันไม่ได้มาสนใจอินฟลูเอนเซอร์หรือสื่อมวลชนที่นั่งอวยนั่งเชียร์มาหรอกครับเพื่อนๆวันนี้คุณมีประโยชน์กับพวกเขาลองวันข้างหน้าเขามีอำนาจเหลือล้นมหาศาลดังที่ใจเขาปรารถนาแล้วครับไม่ว่าจะสื่อหรืออินฟลูเอนเซอร์หน้าไหนก็ช่างครับเพื่อนๆสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเหมือนเอ๋งหัวเน่าก็ได้ <laughs> เพราะอะไรหมดประโยชน์ไร้ค่าครับเพื่อนๆมีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะถมเถไปนะครับเพื่อนๆนักการเมืองเนี่ยเขาสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องแล้วก็อำนาจเท่านั้นยิ่งเขากดหัวสื่อหรืออินฟลูเอนเซอร์หรือประชาชนคนไทยได้เนี่ยเขายิ่งต้องทำเพราะอะไรล่ะครับเพราะมันเป็นผลประโยชน์เกี่ยวกับเงินกับทองและอำนาจของเขานะครับเพราะถ้าหากประชาชนรู้ทันหรือฉลาดมากพอเนี่ยมันเป็นภัยต่ออำนาจในมือเขาแล้วเขาจะโกงบ้านกินเมืองกันยังไงนะครับส่วนตัวคิดว่าอยากให้กลับตัวกลับใจซะมานั่งตรวจสอบนักการเมืองดีกว่านะครับเพื่อนะครับอะไรนะครับในบ้านในเมืองเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะได้แรงใจแรงเชียร์จากคนรักชาติก็ได้นะครับเพราะอย่างน้อยก็ดีกว่ายืนโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์อย่างเดียวได้นะครับหรือต้องมากราบขอโทษคุณอาเลวัตนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปอนสุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุณคุณอาเลวัตกลิ่นเกษรมากๆเลยนะครับที่อย่างน้อยเนี่ยกูนึกแล้ววันหนึ่งนะครับแหมอดีตดาราคนนี้มึงต้องพลาดนะครับ ไอ้งามไส้ไอ้รอตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง